คือพลังของแบบผู้หญิงที่แบบมาจากทั่วโลกอะแล้วคือแต่ละคนคือ inspirational คือไม่ได้คือทุกคนมาจาก background ที่ไม่เหมือนกันบางคนเป็นหมอ
ค่ะ
หมอฟัน บางคนเป็น dancer บางคนเป็นแบบแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานออฟฟิศอะไรต่างๆ
อืม
คือเรามารวมตัวกันโดยที่เรามีเป้าหมายเดียวกันอะอันนั้นมันคือพลัง vibe energy ที่มันมันบอกไม่ถูก มัน explain ไม่ได้ คือคุณต้องไปยืนตรงจุดนั้นนะ
แล้วเธอ
ซึ่งมันก็พูดยากเพราะมัน not many people were there
แล้วเธอ ชนะเข้ามาเธอชนะเข้ามาได้ยังไง
เออ
อืม
ตอนนั้นตอนนั้นทำไมเราทำไมเราถึงแบบมาถึงมาไกลถึงขนาดนี้
หนู
ก็เอาจริงๆหนูว่าตื่นแบบตีสามตีสี่ทุกวันมาแต่งหน้า
เออ
คือแค่ตอนนั้นมันไม่ได้ไลฟ์ไงช่วงนั้นมันไม่ได้แบบเออทุกคนต้องแบบตื่นมาไลฟ์แต่งหน้าตีสามตี
อ่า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 
อ่า
สี่
อ่
อ่า
คือเราอยู่จีนด้วย
า
วี พี เอ็น ก็ไม่ได้แบบรับรองไว้อินเทอร์เน็ต
อ๋อเพราะว่า Facebook Instagram
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้ไม่ได้ที่นั่นอ่า
ใช่คือแต่คือเราคือมันก็คืออีกแบบหนึ่งมันก็แค่แบบว่าตื่นเช้าเราต้องแบบพยายามมีความมีความ try to
เออเออโอเคจ้ะจ้ะฮัลโหล
hello <laughs> ก็คือ we try to do your best every day อะอ่ะอันนี้คือแบบเราพยายามแบบเต็มที่ทุกวัน
อ่า
พอเวลาเราแบบกระตือรือร้นตื่นเช้ามา every day เจอกันที่ breakfast แบบหกโมงเช้า
อืม
แล้วเราไม่เหนื่อยเหรอสามสิบวันเลยนะเก็บตัวที่นั่นอ่ะ
อะไรเงี้ย โอ้ยเหนื่อยค่ะ แต่มันสนุก
แล้วเราก็ตื่นไหว
คือพอเวลามันแบบหลังจากอาทิตย์แรกอะมันก็เริ่มชิน
เริ่มปรับตัวได้
พี่รู้ไหมแบบสามวันแรกอะหนูแบบมี food poisoning ที่แบบว่าลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้เลยอะ
ฮะ
อ๋อจำได้จำได้เคยจำได้ว่าน้องไม่สบายไม่สามารถลุกขึ้น
อืม ใช
อาหารเป็นพิษ
จากเตียง่ได้
ใช่ใช่อาหาร
ใช
อาหารเป็น
เป็นพิษ
่
พิษ
แบบสามวัน
ใช่
ดิฉันแปลให้นะคะทุกคนทางบ้านที่ภาษาอังกฤษไม่ได้ฉันแปล
แรก
ไม่มี translator อยู่ข้างๆค่ะอ่
ให้ translator
ก็แบบหลังจากนั้นคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบหลุดหายไปสามวันคือแบบหลังจากนั้นนี่โคคือแบบฉันต้องตื่นเช้า
า
ฉันต้องแบบ be there every single day of arrival
ยังโชค ดีที่แบบว่าป่วยตอน
เออ
ต้นต้นใช่
ต้นๆซึ่งยังกิจกรรมอาจจะยังไม่แน่นมากเพื่อนผู้เข้าประกวดอาจจะ
ใช่
นางจะต้องเร่งสปีดตัว
ยังมาไม่ครบอะไรอย่างนี้เนาะอ่
ใช่ใช่ตอนนั้น
เอง
า
อาทิตย์แรกจริงๆก็ยังไม่ได้พบแบบทุกคนเลย
เอาจริงๆประกวดกันร้อยกว่าประเทศของเวทีวิสวเนี่ยเจอกันครบไหมคะ
ไม่ไม่ครบค่ะไม่ครบเพราะเขาแยกทีมใช่ใช่ใช่
ไม่ครบเนาะ ยังไงก็ไม่ครบเนาะมันเป็นเมนกรุ๊ปเนาะมันเจอกันไม่ได้ครบร้อยคนหรอก
เขาแยกกันเป็นแบบทีมแบบนู่นนี่นั่นแบบ
หมายถึงว่าเขาเป็นเป็นกรุ๊ปของหนูเป็นทีมของหนูซึ่งก็จะเจอกัน
ใช่ค่ะใช่ก็เป็นสีของเราเลยค่ะก็เหมือนกีฬาสี
อ๋อแข่งแข่งแข่งอ่า sport fast track sport ตอนนั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆคือแบบพอเวลา Fast Track Sport มันจะเป็นแบบสีชัดเจนใช่ไหมคะแต่ก่อนหน้านี้คือเป็นกลุ่มทำกิจกรรมก็จะเป็นกลุ่มสีอ่ะ
นะฮะ อ๋อ
เหมือนหนูอยู่กลุ่มแดงเราก็จะแบบเป็น red group เราก็จะทำหนึ่งกิจกรรม กลุ่มสีฟ้าก็จะไปทำอีกกิจกรรมหนึ่ง
คือหนึ่งวันมีหลายกิจกรรมก็จะแบ่งตาม color group ไปต่างๆว่าอ่ากรุ๊ปอ่ากรุ๊ปสีแดงไปทำที่นี่กรุ๊ปสีน้ำเงินไปทำที่นี่แบ่งกันไปทำอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะแบบถามมาเลยว่าเรามีความสามารถในด้านไหนบ้าง แล้วเขาก็จะจัดกิจกรรมตาม แล้วใครที่แบบทำได้เขาก็จะเอาไปเอาไปเอาไปหนูก็เลยติ๊ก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 ทำได้หมดเลย
อันนี้ถือว่าเป็น insight นะ ไม่นี่คือถือว่าเป็น insight เพราะว่าเราต้องพูดถึงก่อนว่าเวที Miss World อะเขาไม่ได้แบบไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียมากมายอะไรนะเราจะไม่เข้าใจว่าขั้นตอนวิธีการในการที่แบบ
อืม
Insight
ว่าการประกวดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้แบบเอ่อเห็น เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
เราจะเห็นแค่แบบรูปรูปก็นานๆโพสต์หนึ่งโพสต์ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โพสต์บ่อยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มันต้องใช้แบบเราโพสต์เองอะไรซะส่วนใหญ่ไงเอออันนี้ก็เป็น insight ที่เรารู้ว่าจริง ๆ ไปถึงก็เข้าไปเจอสตง staff staff ก็ต้องถามว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างเพื่อที่เขาจะแบ่งกลุ่มในการทำกิจกรรมถูกไหมอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วอาทิตย์แรกเขาก็จะแบบ knock out เลยว่า audition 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 อะไรต่างๆที่เราจะต้องทำไม่ว่าจะเป็น Dance of the World หรือว่า
อืม นิโคลินตอนนั้น
Talent Show
ตอนนั้นก็คือหนูลงทุก talent เลยไหมครับ
เอ่อทุกทุกอันเลย
ทุก fast track อืม
<laughs> widen your chances
เออ เห็นไหมล่ะก็หมดเลย
หมดเลยทำทุกอัน
อันนี้อันนี้เอาจริง ๆ เราอยากรู้เรื่องนี้ก่อนเอ่อเรื่องสำคัญอีกหนึ่ง part หนึ่งใน Miss World ก็คือ
อือหือ
การที่ได้เป็นอะไรนะ ได้ควงธง Miss World
อ่าฮะ
เพราะว่าเราเอาการประกวดไปโชว์ใน talent เนาะแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเลือกเราไปเป็น
ใช่ค่ะ
center ใน Dance of the World
คือตอนแรกอะเรา
ของใครอ่ะ
ของเรา
จะเป็น talent show
ที่มาแล้ว
โอเค
อ่าชัดละ
จริงๆ กล้องนี้มันชัดตลอดนะ แต่เราไม่รู้ว่า <laughs> อันนี้มันจะชัดไหมนะ เออเออเออชัดไหมคะ
กลับมาแล้วชัดขึ้นไหมครับ
ชัดไหมคะ ไม่ได้ค้างค่ะกำลังสวิตช์กล้อง กล้องดีขึ้นไหมไม่รู้เพราะกี้กล้องมัว ใช่
นิโคลีนไหว้เจ้าที่ก่อนเลยลูก
ขอ
ขอให้ขอให้ผ่านไปราบรื่น
ขอให้ผ่านไปได้รื่นขอให้ Wi-Fi เสถียร
เออ
เออ นิโคลีนมูเตลูให้กูแล้ว
พูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย
นิโคลีนมูเตลูให้ดิฉันแล้ว
ให้คุณแม่แล้วนะคะ
เออ เดี๋ยวพูดอ่ะกลับมาแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้คุยกันเรื่อง Miss World
กลับมาที่เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ตรง
ได้เจอป้าจูบ้างเปล่า
คุณจูเลีย
เจอ
คุณจูเลียนางตัวจริงๆ
เจอค่ะเจอค่ะ
เขาเป็นคนยังไงนิสัยนิสัยเขาเป็นยังไง
เป็นยังไงอ่ะ
น่ารักมากคือแบบเขาเป็นคนที่แบบ sweet มากๆคนแบบ
สวีททุกอย่าง
sweet ทุก อย่าง
everything pink
yeah yeah <laughs> no แต่คือแบบ she's very แบบ sweet อะคือเราแบบแล้วพอเราเขาพูดภาษาอังกฤษคือมันมีสำเนียงอังกฤษด้วยแล้ว
อืม อ่า
คือความที่เราเป็นคนอเมริกันเราก็แบบเราเราก็จะแบบเฮ้ยสำเนียงมันแบบน่ารักมากเลย
เออฟังยากใช่ไหม
อ่า
<laughs> so so cute yeah ก็ก็คุยกันแต่หลังจากที่เขามอบหมายให้นิโคควงธงอ่ะนิโคก็แบบไปเจอคุณจูเลียแล้วก็คุณจูเลียก็แบบเออแนะนำว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ขอบคุณที่มาทำ
อะไรอย่างนี้
ทางทางเอ่อทางกอง
โชว์ใหม่ให้
Miss World เขารู้ไหมว่านิโคลีนกลับมาประกวด Miss Universe
คือนิโคอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบแจ้งไปหรือว่าประกาศไป
อย่างเป็น
อ่าฮะ
อะไรต่างๆอย่างเป็นทางการแต่คือรู้กันทางผ่านแบบอีเมลแล้วก็ยัง
ทางการกับเขาเนาะอืม
stay in contact
อ่าก็
ยัง keep contact กันอยู่แต่ว่าก็ไม่ถึงไม่ถึงว่า
yes อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยกำลังฉันก็ประกวดอยู่เนาะอะไรอย่างนี้อ่า
ไม่ได้แบบว่าประกาศเออใช่ไม่แบบว่าไม่ได้แบบประกาศทุกคนบอกว่าฉันแจ้งไปแล้วนะอะไร
ขนาดนั้น
เพราะว่ากี่ปีมาแล้วนะสองพันสิบแปดเอ้ยไม่ใช่
สี่ปี
สองพันสิบแปดปี
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
สิบเก้า
สี่ปี
สองเข้าปีที่ห้าค่ะเออ
สี่ปี
อืม
สี่ปีมาแล้ว
การประกวด Miss World จริงๆก็คือว่ากับการประกวด Miss Thailand Universe
Miss Universe Thailand
ที่เราเคยเออ Miss Universe ไทยตอนนั้นของเราเป็น Miss Universe Thailand เห รอ
Universe Thailand แล้วค่ะ
อ่า Universe Thailand อุ้ยเก่ามากนะมึง Thailand Universe หนูทันไหม Thailand Universe มัน
ได้ดูนะได้ดูไหม
ถ้าเอ๊ะ
เมื่อเมื่อก่อนมัน
ได้ดูไหม
ดูค่ะ
คือ Miss Thailand
ใช่
คือคือ
Universe ก่อน
เอ็ม ที ยู yeah
ก่อนจะเปลี่ยนชื่อครั้งสุดท้ายที่ใช้ใช้ชื่อว่า Miss Thailand Universe คือปี สองพันสิบเอ็ด
ใช่ค่ะค่ะดู
เออ
อืม
ดูคือหนูดูมา
อุ้ยนานมาก
เมื่อสิบปีที่แล้วแม่เออชื่อนั้นนะ
หนูก็ดูมาตั้งแต่เด็กเลยอะ
มันแลดูแก่จนไม่พูดแล้วไม่พูด
หมายถึงหมายถึงว่าเราถึงจะอยู่อเมริกาโตที่นั่นแต่เราก็ติดตามการประกวด Miss Thailand Universe ตลอดเวลาทุกปี
ใช่ค่ะทุกปี
แล้วก็คือมี goal อยู่ตลอดว่าเราจะกลับมา
ใช่คือพอเวลามันแบบว่า
ประกวด
like what is it <laughs> ไม่ได้ brainwash แต่มันคืออะไรอะที่
อ่
อือ
แบบว่าเรา
า
ฮึ
ซึมซับทุกวันนะแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดยืนอยู่บนนั้น
อ่า อืม
ก็เลยเป็นกอง
มันสะกดจิตนะ
อ่ะ yeah <laughs> that's what it's called
ดิฉันแปลให้นะคะ ก็คือน้องยังบอกว่าคือโดนสะกดจิตว่าฉันจะต้องมาเวทีนี้
แต่ในทางที่ positive เพราะว่ามันเป็นการแบบ positive influence อะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าก็
อ่ะเมื่อกี้น้องเล่าไปแล้วคนนี้อาจจะไม่ทันน้องเขาถามว่าเรื่องอ่า Dance of the World เป็นมาอย่างไร
อ๋อค่ะค่ะยังเราไม่จบ sorry
ก็อ่ะ อ่าใช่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 
ก็คือ นิโคเอา talent การควงธงไปหนึ่งโชว์เกี่ยวกับหนึ่งเพลงใช่ไหมคะ แล้วก็ Dance of the World ของนิโคก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับการควงธงเลย
อือฮึ
แล้วพอเวลาอาทิตย์แรกที่เราไปมันเป็น audition เขาจะให้ audition ทั้ง Dance of the World และ uh, talent show
Challenge อ่า
แล้วพอเวลานิโคทำทั้งสองอันเนี้ยทาง choreographer ของของกองเขาก็มาเหมือนแบบมาเรียกถามคัดคัดคัดเข้าไปรอบสุดท้ายสุดท้าย แล้วเขาก็มาเรียกถามในรอบสุดท้ายสุดท้ายว่า เรามา blend สองโชว์นี้ได้ไหม ขอดูชุดประจำชาติด้วย แล้วก็ขอดูแบบ skill การควงธง และตอนนั้นนะการควงธงเขา limit ให้ถึงแค่หนึ่งนาทีสามสิบวิ
หมายถึงว่าตอนที่เตรียมเตรียมโชว์ไปก็คือหนึ่งนาทีครึ่ง
สามใช่หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามีมีวิธีไหนที่เราจะ expand ให้มันเป็น full show ได้ไหม
หมายถึงว่าเขาให้นิโคลีนเป็นคนทำโชว์
ใช่ค่ะ
ไว้
ซึ่งนี่เขาก็เป็นคน choreograph
แล้ว full show ที่เขาว่าคือกี่นาทีคะ
full show ตอนแรก สิบห้า นาที แต่มันลดมาเหลือ สิบเอ็ด
แก่เลิก
หมายถึงว่าอ่าทางกองแม่ใช้งานให้ทำโชว์สิบห้านาท
เต็ม เอีอ
บอกแล้วหนูต้อง show up ไง
โอ้ my god อันนี้ไม่รู้มา
สามวันแรกหนูหายไป
อัน
ก่อนอันนี้ไม่รู้มา
สี่
นี้คือ
ก่อน
ห้าหกหนูคือต้องมา
นี่เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังใช่ไหมไม่เคยพูดในรายการไหนเลยอ่ะ
ไม่เคย ไม่เคยแบบว่า detail ขนาดนี้
อุ้ยตายแล้วเธอที่มีคนเมาส์มอยกันบอกว่าหนูอ่ะแบบว่าได้มง
เออมีคนมีคนปรามาสหนู
ค่ะ
เออประมาณหนู
ว่า ไปถึงรองหนึ่งเพราะว่าประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
คิดยังไงได้ยินเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ก็ไม่ได้จัด
เออแรงมาก
เอาไปต่อไม่ถูก
อ่ะกลับมาเรื่องควงธงต่อค่ะลูกอ่ะกลับมาเรื่องควงธงต่อดีกว่าอ่ะเมื่อกี้เราคุย
อย่า
ทีนี้
กันถึงว่าอ่ะพอหนูได้โชว์ทั้งทั้งทาง Dance of the World ของตัวเองที่เตรียมไปแล้วก็ทั้ง challenge ควงธงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทางกองเนี่ยติดต่อมาบอกว่าจะมา
ค่ะ
blend สองนี้รวมกัน และให้หนูเป็นคนทำโชว์
ใช่ค่ะ
Dance of the World ตอนแรกติดต่อไปบอกว่าให้ทำโชว์สิบห้านาที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหนูตอบเขาว่าอย่างไร
หนูตอบว่าได้ค่ะ
อื
เลิศ
ม
เลิศ
คือเราไปถึงจุดนั้นแล้วคือแบบว่าภูมิใจมากเลยว่าไทยแลนด์ต้องมาไม่เคยได้
นางเต็มที่เนาะ
Dance of the World เราต้องทำให้ได้
อืม เออประเทศไทยไม่เคยได้เลยไม่เคยได้เป็น center เลย
ไม่เคยได้
Dance of the World ไม่เคยมี
ใช่
จริงเรื่องจริง
หนูก็เลยว่าเต็มที่ แล้วหนูต้องแอบสั่งธงที่เขียนว่า Miss World วันสุดท้ายหนูต้องแอบส่งสั่งจากไทย
What
เพื่อที่จะบินไปจีน
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้หนู
แล้วที่จีนเยอะแยะมันไม่ทำอ่ะ
เออใช่หนูก็งงเหมือนกันแล้วถ้า
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้หนูคะลูก
เอ้าหนูหนูหนูคิดช้าไปหรือเปล่าลูกสี่ปีมาแล้ว
หนูก็ทำเอง สี่ปีผ่านมาหนูทำเอง
สี่ปีมาแล้วเพิ่งคิดได้
หมายถึงว่าหมายถึงว่าแอบทำหมายถึงว่าทางกองไทยก็ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ คือเขาบอกว่า please แบบ confidential นะแบบว่าแบบ confidential มากห้ามบอกใครแล้ว
เออ เป็นความ
เป็นความลับ
นี่เขาก็
ลับ
เป็น
เลยบอกว่า
เป็นความลับ
ความลับ
contact แค่หนึ่งคนที่ที่ไทยและคนที่ทำธงก็คือสองคนที่
แล้วหนู contact ใครคะที่เมืองไทยขออนุญาตถาม
contact ที่ไทย เออเป็นพี่ที่เป็นแบบอยู่ในทีมงานนะคะ
อ่า
อ่า
อืมไม่ได้ไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวไม่ใช่คุณแม่ด้วย
ซึ่งก็คือ ซึ่งก็คือ
ไม่ใช่ใครที่แบบว่าแบบ close ด้วยนะ
และนอกจากนี้คนนี้ก็ต้องเก็บไว้เขาก็ต้องเก็บไว้หนึ่งความลับหนูก็สั่งบอกว่าห้ามเลย
ใช่นี่บอกว่า เหยียบไว้เลยนะพี่ห้ามบอกใครนะ
เอ อ
มีบทเหยียบด้วยนะ
มีบทเหยียบด้วยนะมีบทเหยียบด้วยนะ
ไอ้ที่บอกว่าแต่คนค่ะเออ
ดีนะไม่เล่าพี่จีน่าฟังถ้าพี่จีน่ารู้ก็คือก็คือไม่ได้เหยียบนะรู้ก่อน
ไม่ใช่ ถ้าหนูมาบอกแบบเนี้ยถ้าหนูบอกแบบเนี้ยมาบอกพวกเราบอกคุณแม่บอกใครบอกว่าเหยียบไว้เลยนะนั่นคือบอกกระเทยนะนั่นคือบอกไปทั่วทั่ว
ประกาศให้โลกรู้นะ
จำไว้นะเวลาเนี้ย
หนูมันก็เลยไม่ออกไงแต่มีคน leak รูปแล้วคนที่ leak รูปอ่ะคือแบบว่าโดนแบบดึงเข้าไปแบบคุยเลยจากข้างใน
อ่า ลีกลูกก็คือปล่อยลูกออกไป
อ่า
เนี่ย
มีการปล่อยรูปบทเกิดขึ้นก่อนก่อนที่จะแบบโชว์คือ
ก็คือ
ใช่
จริง
วงในเขาเรียกวงในเขาเรียกวงในแบบนั้นแหละ
แล้วก็มีแบบเนี่ยนะจับ จับ ธงอยู่แล้วก็มีคนเห็นแล้วแบบพอเวลาอย่างนั้นคนก็เริ่มแบบเฮ้ยนี่โคทำอะไรแบบกดธงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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  แล้วไอ้ Dance of the World เนี่ยคือเป็นเป็นแบบ record ไว้ก่อนหรือว่าสดวัน final เลย
สดวัน final เลย
นั่นหมายความว่าเธอก็ต้องแบบทำผมรวบผมไปก่อนควงธงเสร็จเธอก็ต้องไปทำผมใหม่ใส่ชุดราตรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ my god โหดอยู่นะ
ก็คือวันนั้นคือคือเอ่ออันเดียวที่เทปก่อนก็คือ dance ตอนต้นนะคะ
อ่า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 
ซึ่งเราเทปไว้ก่อนแล้วก็ทำจริงด้วย ก็คือใช้ footage สองอันไว้แบบซ้อนกัน
อืม เขาก็แบบว่า combine กันระหว่างสดกับ
ใช่มา switch กล้องใช่ตอนนั้นใช่ค่ะ
กับกับเทปที่ถ่ายไว้
เธอรู้ไหมว่าฉันนั่งคุยกับนางและฉันนั่งมองนางอ่ะ ทุกครั้งที่นิโคลีนพูดออกมาเกี่ยวกับประสบการณ์ของ Miss World ที่ไปประกวด เรารู้สึกว่าเหมือนมันมีความสุขอยู่ข้างในอ่ะ
สายตามัน
ใช่
ตลอดเวลาเลยนะ
ส่ง คือนางแบบมีแบบ good experience ที่นั่นอ่ะเนาะ
นาง เออเออ
ใช่ใช่
เออ
มันมันออกมาตลอดเวลาเลยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกเรารู้สึกได้ว่าเราอยากตั้งตารอ Miss Universe Thailand ที่นางจะไป
คือเวลานางเล่ามันมีแบบเรียกอะไรนะ positive vibe แบบเป็นพลังงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยออก
เออ
มันสนุก
มาอย่างเงี้ยเออเออ
ใช่มันทำให้แบบพลังงานความชั่วร้ายของคุณแม่ไม่ออกมาเลย ยากมากจริงๆ จริงๆเออกลับมา Miss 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 World พอพอพอประมาณแล้วกัน
พอสมควร
พอ
เนาะ
พอสมควรไม่ยังไม่จบสิเราต้องเล่าให้จบเราทีนี้แค่เรื่องแค่ควงธงเองก็คือ
พอพอ ตอนนี้แค่แบบต้นโชว์เอง
ต้นโชว์เองอะไรอย่างนี้
เห็นไหม นางอยากนำเสนอ
อ่ะไม่ก็เล่าให้จบก่อนว่าแบบเกิดแล้วเราแบบเราเราเรียกอะไรนะ
<laughs> อ่ะ
ในกองประกวดเนี่ย
ก็ต้องแบบทำผมเองอะไรเอง
ใช่เมื่อกี้เราถึงว่าเปลี่ยนทรงผม
วันนั้นเองเลยทุกอย่างมันก็เลยอาจจะแบบ
ไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟรีๆไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ because นิโคลมันยืนแบบโค้งทงอยู่ข้างหน้า
อ่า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  เออแล้วเรา
แล้วก็วิ่ง
และตลอดเวลาเวลาตั้งแต่แบบเก็บตัวมาจนถึงวัน final เนี่ยเอาจริงๆเราเราประเมินตัวเองให้คะแนนตัวเองหรือว่าวาง
ค่ะ ค่ะ
position ตัวเองไว้ตรงไหนในวัน final
คือนิโคลอ่ะคิดไว้ว่านิโคลเข้า top สิบสอง
แค่นั้น
อ่า
แค่นั้น
อืม
เพราะปีนั้นจริงๆในฝั่งเอเชียคือเนปาล
เพราะว่าปีนั้นฝั่งเอเชีย ใช่ค่ะ
คืออันดับหนึ่ง
แล้วเขาได้แบบ Beauty with a Purpose ไปด้วย
อืม
แล้วก็
โอ้รางวัลใหญ่
เอ่อฟิลิปปินส์อินเดีย ใครต่อใครก็คือแบบว่าตัวแบบ
สายสะพายแข็งของทางมิสเวิลด์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งหนูก็แบบอ๋อเออ top สิบสองเราเราก็แบบโอเคแล้ว
top สิบสองพอแล้ว
ซึ่งอ๋อเราจะทำให้ถึงตรงจุดนี้
อืม ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าถ้า top สิบก็คือถือว่า success แล้วที่เหลือก็คือกำไร
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
profit ล้วน
profit ล้วนๆอะไรอย่างนี้นะ
คือหลังจากที่เข้ารอบคือแบบช็อกทุกคนก็อาจจะเห็นนะว่าบนเวทีคือมัน
แล้วในบรรดา
footage อันนั้นคือ reaction จริงนะคะคือแบบว่า
อืมแล้ว ก็คือแบบตกใจจริงๆที่แบบว่าพอประกาศให้เป็นห้าคนสุดท้ายเนาะเป็นควีนทวีปตอนนั้นเนาะ
ตกใจจริง ห้าคน ใช่ค่ะ Continental ตกใจจริงนะ
ก็คือตกใจจริง เอออ่าพวกสายสะพายเอเชียด้วยกันที่เป็นสายแข็งอย่างเงี้ยมีได้ได้ทำกิจกรรมร่วมกันบ้างไหมระหว่างการประกวด
โอ้ยมีค่ะมีค่ะคือคือทุกคนอ่ะเรารู้จักกันฝั่งเอเชียเพราะบางทีเขาก็จะแบบแยกเป็น
ต้องเจอกัน
continent ใช่ค่ะก็จะรู้จักกันแล้วแบบ
ทวีปโอเค อืม
roommate ที่โคก็มาจากเมียนมา
อือหือ
ก็คือสนิทกันเลยแต่ละคนก็สนิทกันแต่สนิทที่สุดในกองจะเป็นแคนาดา
อืม แสดงแสดงว่าจริงๆอ่ะนางก็รู้แหละว่าเวทีคุณแม่จูอ่ะมันคาดหวังลำบาก
ใช่เดี๋ยวเอ้ย
นึกออกไหม
เรียกคุณแม่จูไม่คุ้นหู
ปกติเรียกยาวกว่านี้ไงแต่เรียก
เรียกเขา
เรียกเรียกออกอากาศเดี๋ยวโดนด่าอีก
วันนี้ วันนี้พออยู่ต่อหน้าอยู่อยู่ต่อหน้านิโคลีนอีซิเรียกคุณแม่จู
เดี๋ยวโดนด่าอีก คุณแม่จู
เรียกคุณแม่จู
กูไม่คุ้นหูเลย
แต่แต่แต่ตอนอยู่หลังกล้องหรืออยู่หลังกล้อง
หนูรู้ไหมว่าว่าแฟนนางงามสาบคุณแม่จูเยอะมาก
คือเข้าใจ แต่คือนิโคอ่ะคือเข้าไปแล้วนิโคก็แบบไม่ได้เราไม่ได้มีความหวังอะไรแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้อง people please ขนาดนั้น
อ่าฮะ
อืม
คือเป็นตัวของตัวเองแล้วก็แบบพยายามทำความรู้จักกับคุณจูเลียมอร์ลี่ยาวฉัน sorry
เออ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 
ก็พยายามทำความรู้จักพยายามแบบผูกมิตรสัมพันธ์เรียกว่าอะไรผูกมิตรสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ
อือฮึ อ่าฮะใช่
อ่า
อ่า
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณจูเลียกับหนู
อ่าใช่ใช่สร้าง relationship ที่ดีค่ะ
อ่าอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็โชว์ด้วยผลงาน
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบไป please หรือว่าอะไรเราแค่โชว์ศักยภาพ
หนูหนูตั้งแต่พอประกวดเสร็จจบแล้วเนี่ยเราเราเราพวกเราเนาะแฟนนางงามส่วนใหญ่เนี่ยดูเวทีปั๊บคุณแม่จูไม่เคยคาดเดาอะไรได้เลย
ค่ะ จริงวันทุกวันคือเซอร์ไพรส์
ตามจะ <laughs> ยังไม่ถึงเลยตามนางแบบจริงแสดงว่าใช่เพราะว่าพวกเราแบบกติมันจะมีกติกาพวกเรา
เออ
ใช่ค่ะ
เรียกกติกูกติจู
เออ
กติจูกติจู
กติจูตามแล้ว
อะไรอย่างนี้
cute
แต่ใจนางอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ในนางอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบเออมันเปลี่ยนทุกปีไม่เหมือนเดิมทุกปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เปลี่ยนเออ
ค่ะค่ะ
แบบมี standard แบบเออตรงนี้ทุกปีแพลตฟอร์มคือห้าสิบสิบห้าไม่มีใช่ไม่ใช่
ค่ะ
นี่คุณ
อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เก่งนะที่แบบว่าได้ได้มาถึง
ใช่
รองมิสเวิลด์นะ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมมีรองคนเดียว
มีรองคนเดียว
ไม่ลองคนเดียว
เป็น runner up หนึ่งหนึ่งคนท้วน
ทำไมวันนั้นไม่วางยาคนที่ได้มงเราจะได้ตำแหน่งนี้นะ
ไม่แต่คนที่เขาได้มงเขาเขา deserve จริงๆ
วาเนสซ่าเนาะ อ่า อ่าอ่าอ่า
เอาอีกแล้วว่า
จริงๆจริงๆอันนี้แบบพูดจริงๆเพราะว่านิโคอะรู้จักวาเนซ่าในกองด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นคือแบบแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาเป็นกันแบบ big sister ที่น่ารักมากๆกับนิโค
อืม
อืม
ซึ่งเขาเขาพูดเลย ยังแบบจำได้เลยว่าเขาพูดกับนิโคหลังจากที่ได้ตำแหน่งแล้วว่า you're just like me in a few years you are going to go so far.
ว้าขนลุกจ้าแล้ว
อ๋อ
อันนั้นคือ Miss World พูด
ก็อวยพรเนาะ อืมก็อวยพรเนาะ
ซึ่งเราก็แบบเออเป็นพี่สาวที่เรารักและเคารพมากๆ
แต่ตัวจริงสวยมากมีโอกาสได้เจอตอนที่เขามาแถลงข่าวที่เมืองไทยเจอนิโคลีนเจอทุกคนแล้วกัน top five เนาะมาทั้งห้าคนอะไรเงี้ยสวยมาก
สวยมากอ่ะใช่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  สวยมาก
อ๋อตอนที่นั่นน่ะนะ
ใช่ใช่ที่วังพญาไทแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น
เออ เสียดายไหมตอนนั้นท่านน่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราไหม
ก็อยากให้มันเกิดขึ้นในบ้านเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบ
ใช่ไหม
หนูไม่เคยได้ประสบการณ์ใช่ใช่ก็
เป็นเจ้าภาพฝั่งมิดเวิร์เนาะอืม
แล้วหลังจากหลังจากที่เราได้ตำแหน่งมิสไทยมิสรองมิสเวิลด์ไปแล้ว
เสียดาย ค่ะ
ชีวิตเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยนิดนึง
เออชีวิตเป็นไงบ้าง
หนูกลับ
หายไปเลย
กลับมาที่ไทยใช่ไหมคะก็เริ่มทำงานด้วยแล้วก็กลับไปเรียน
อืมทำงานที่ทำงานที่นู่นหรือที่นี่
กลับไปเรียน หมายถึงว่าที่นี่ค่ะทั้งก็ทำงานพวกแบบอีเวนต์เป็นพิธีกรนี่เขาได้โอกาสดีๆเยอะมากนี่เขาได้เป็นพิธีกรสำหรับอาเซียนตอนที่เขาจัดประชุม
ที่นี่
อ๋อใช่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 จำได้จำได้
ใหญ่ของประเทศ ก็นี่เขาได้เป็นพิธีกรตรงจุดนั้นด้วยก็แบบรู้สึก
อือฮึ
เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าตำแหน่งมันพาเราถึงจุดนี้เราก็เลยรู้สึก grateful มากๆเพราะถ้าไม่มีตำแหน่งก็คงไม่ได้โอกาสแบบนี้
ตำแหน่งมันสร้างมันสร้างงานให้เราด้วยเนาะ
อืม เป็น
ใช่ค่ะ
สร้างโอกาสเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นบันไดเ
บันไดเป็นบันไดให้เรา
ใช่ค่ะ
ออ
ก็นี่ก็จริงๆที่ถามคำถามเนี้ยก็เหมือนกันเพราะว่าเหมือนไลฟ์ที่แล้วเราถามน้องแอนนาเหมือนกันว่าหลังจากที่ประกวดประกวดกันมาเนี่ยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
อือหือ อือหือ
อ่
อ่าของนิ
อือหือ
า
โคลินก็บอกแล้วว่าทำอะไรมาบ้างเป็นความภาคภูมิใจของเราเหมือนกัน
ใช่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 
ใช่ใช่
ที่เป็นเป็นพิธีกรใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนภาคภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
yes.
อ่ะคราวนี้ก็จบภาคมิสเวิลด์ไป
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ